ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ รายการ I Love Math วันนี้นะครับ เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ คุณครูก็จะมาสอนการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ หรือว่าคุณครูก็จะมาสอนการวาด ทรงสามมิติให้ลงไปในกระดาษนะครับผม ว่าเราควรจะวาดยังไงให้มันดูแบบเป็นสามมิติมากที่สุดนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับคำถามนะครับ ทบทวนก่อนเลยนะครับ เขาถามว่ากล่องนี้เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะครับ คำตอบก็คือลูกบาศก์นั่นเองนะครับ หรือว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ลูกบาศก์ความหมายของมันก็คือด้านทั้งหกด้านนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมดเลยนะครับ มันก็คือลูกบาศก์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ หน้าตัดหรือฐานมีทั้งหมดกี่อันนะครับ หน้าตัดหรือฐานนะครับ ปริซึมทุกชนิดนะครับ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีฐานนะครับสองอันเสมอเลยนะครับ ซึ่งลูกบาศก์นะครับ มันสามารถมีฐานตรงไหนก็ได้ แต่ว่าคุณครูจะขอกำหนดเป็นบนกับล่างแล้วกันนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่ถูกทับอยู่เนาะ เป็นฐานของมันนะครับ มีฐานทั้งหมดกี่อันนะครับ ตอบสองอันนะครับ แล้วก็หน้าข้างมีกี่อันนะครับ หน้าข้างของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีทั้งหมดสี่อันครับ เมื่อไปรวมกับหน้าตัดสองด้านแล้วจะมีทั้งหมดหกหน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีบนล่างซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังนะครับ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกให้หยิบกล่องนมขึ้นมานะครับ หรือกล่องอะไรก็ได้นะครับ แล้วลองนับจำนวนหน้าดูมันจะมีทั้งหมดหกหน้านั่นเองนะครับ รวมฐานแล้วก็หน้าข้างนะครับ หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใดนะครับ คำตอบก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ต่อไปครับ หน้าข้างเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ ขอโทษที เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใดนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ ด้านข้างของมันทั้งสี่ด้านนะครับ คุณครูจะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ที่ครูชี้ลูกศรอยู่ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลยนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยข้างๆนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นกล่องพัสดุนะครับผม คำถามแรกเลย กล่องนี้เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะครับ ก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ หรือว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปอะไรนะครับ มีกี่ด้านนะครับ แล้วก็มีหน้าข้างกี่ด้านนะครับ คำตอบก็คือหน้าตัดหรือฐานมีทั้งหมดสองอันก็คือบนกับล่างนั่นเอง คุณครูจะให้เป็นด้านบนกับด้านล่างที่ถูกทับอยู่นะครับ เป็นหน้าตัดมีทั้งหมดสองอันก็คือบนกับล่างนะครับ ส่วนข้างๆก็จะมี อ่าตรงนี้หนึ่งนะครับสองนะครับสามอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ แล้วก็สี่ก็อยู่ข้างหลังตรงนี้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ต่อไปนะครับ หน้าตัดหรือฐานนะครับ เขาถามถึงหน้าตัดหรือฐานที่อยู่บนกับล่างนะครับ ว่าเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ สังเกตจากหน้าตัดสีแดงๆตรงนี้นะครับ มันคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ต่อไปนะครับหน้าข้างนะครับหน้าข้างก็คือข้างๆที่เป็นหมายเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับว่าเขาถามว่าเป็นรูปอะไรนะครับ สังเกตที่หมายเลขหนึ่งก็ได้นะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอีกทีหนึ่งนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีอยู่สองชนิดเนาะก็จะมีลูกบาศก์แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากปกตินะครับด้านของมันนะครับจะมีฐานสองอันนะครับฐานสองอันเสมอฐานก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับส่วนด้านข้างของทั้งสองอันนี้นะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีสี่ด้านเสมอเลยนะครับมีสี่ด้านเสมอแล้วก็แต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับผมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับรวมฐานกับด้านข้างจะมีทั้งหมดหกหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็จะมานะครับพานักเรียนสร้างนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบนกระดาษนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูจะมีเป็นจุดๆๆๆมาให้เขาเรียกว่ากระดาษจุดไอโซเมตริกครับผม กระดาษจุดไอโซเมตริกนะครับเราจะสามารถลากส่วนของเส้นตรงได้สามแบบเท่านั้นนะครับ อันแรกเลยนะครับ คุณครูก็ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆแล้วนะครับคือแนวตั้งนะครับ อันนี้คือหนึ่งหน่วยทั้งหมดเลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเชื่อมจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะครับแค่สองจุดมันคือหนึ่งหน่วยนะครับ หนึ่งหน่วยนะครับ แต่ละเส้นนี่คือหนึ่งหน่วยนะครับก็จะมีแนวตั้งนะครับแนวทะแยงขึ้นแล้วก็แนวทะแยงลงสร้างได้แค่สามแบบเท่านั้นนะครับผม ต่อมาตัวอย่างต่อมาเส้นสีเขียวนะครับอันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเส้นส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมทั้งหมดสามจุดใช่ไหมครับอ่ะก็จะมีตรงนี้หนึ่งหน่วยแล้วก็ตรงนี้หนึ่งหน่วยนะครับแนวตั้งนะครับ หนึ่งกับหนึ่งรวมเป็นสองหน่วยนั่นเองนะครับ รูปทะแยงขึ้นก็คือสองหน่วยเหมือนกันนะครับรูปทะแยงลงก็คือสองหน่วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วทั้งสามรูปสีเขียวนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงสองหน่วยนะครับ อีกอันนึงครับส่วนของเส้นตรงสีส้มนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรงลักษณะของมันก็จะมีความยาวเป็นสามหน่วยนะครับ ทั้งแนวตั้งแนวทะแยงขึ้นแล้วก็แนวทะแยงลงนะครับ อันนี้คือสามหน่วยครับ เราจะใช้นะครับ กระดาษจุดไอโซเมตริกตรงนี้นะครับเพื่อจะมาสร้างนะครับ รูปทรงสามมิติให้ดู เขียนบนกระดาษให้มันดูเป็นทรงสามมิติมากที่สุดนะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ คุณครูก็จะมีแถบจุดไอโซเมตริกมาให้นะครับผมเขาบอกว่าให้เรานะครับสร้างนะครับลูกบาศก์กว้างสามหน่วยยาวสามหน่วยแล้วก็สูงสามหน่วย จากที่นักเรียนสังเกตว่าไอโซเมตริกของเรานะครับเวลาเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงสร้างได้แค่สามแบบเท่านั้นก็คือแนวตั้งครับแนวทะแยงลงแล้วก็แนวทะแยงขึ้นใช่ไหมครับ แนวตั้งนะครับคุณครูจะให้เป็นความสูงครับแนวตั้งคือความสูงครับ แนวทะแยงบนทะแยงลงกับทะแยงขึ้นทะแยงขึ้นนะครับคุณครูจะให้มันเป็นความกว้างกับความยาว และแต่นักเรียนเลยว่า จะให้กว้างเป็นทะแยงลงหรือทะแยงขึ้นนะครับผมได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแนวตั้งคุณครูจะให้เป็นความสูงเท่านั้นนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าให้เราสร้างกว้างสามหน่วยนะครับคุณครูจะให้กว้างเป็นสีส้มนะครับ อ่ะ ให้ยาวเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ให้ความสูงเป็นสีเขียวนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นสร้างกว้างก่อนนะครับกว้างสามหน่วยคุณครูก็สร้างเส้นสีส้มมาแล้วตรงนี้นะครับด้านล่างเห็นไหมครับ อ่าสีส้มตรงนี้ก็คือสามหน่วยนั่นเองนะครับสังเกตว่ามันมีหนึ่ง สอง สามช่องเนาะก็คือสามหน่วยนะครับ อ่าพอเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปสร้างความยาวครับนักเรียน ทะแยงขึ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งสีฟ้านะครับความยาวก็คือสามหน่วยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับคุณครูจะสร้างความสูงครับจากจุดนะครับที่มันเป็นแหลมๆระหว่างเส้นทะแยงลงกับทะแยงขึ้นหรือว่าความกว้างกับความยาวมาประชิดกันนะครับ เส้นสีเขียวนี่คือความสูงสามหน่วยนั่นเองนะครับคุณครูจะสร้างความสูงทั้งหมด สามเส้นครับ เป็นสามหน่วยหมดเลยนะครับ เส้นสีเขียวสามเส้นนี้นะครับ บ่งบอกถึงความสูงนะครับแล้วก็ พอลากเส้นสีเขียวเสร็จปุ๊บนะครับนักเรียนคุณครูก็จะสร้างความกว้างต่อ โดยการเชื่อมเส้นสีเขียวปลายเส้นสีเขียวด้านบนสองเส้นนะครับแล้วก็ สร้างนะครับ ความยาวนะครับโดยเส้นสีฟ้าเชื่อมกับเส้นสีเขียวแนวตั้งอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สร้างเส้นสีส้มอีกเส้นหนึ่งด้านบนตรงนี้นะครับให้มันขนานกับเส้นสีส้มด้านหน้านะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปิดมันครับ ปิดรูปให้มันเป็นทรงสามมิตินะครับผมอันนี้ก็คือลูกบาศก์นั่นเองนะครับ ลูกบาศก์ครับ ลูกบาศก์ ด้านไอความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงเป็นสามหน่วยทั้งหมดเลยนะครับผม จะสังเกตว่าลูกบาศก์มันจะกว้างยาวสูงมันจะเท่ากันนะครับ ข้อต่อมาครับเขาบอกว่าให้เราสร้างนะครับสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับกว้างสามนะครับยาวสี่แล้วก็สูงสองหน่วยครับ กว้างครูจะให้เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ความยาวเป็นสี่หน่วยนะครับ แล้วก็ความสูงเป็นสองหน่วยนะครับ ใครที่ยัง มีความสับสนด้านกว้างกับด้านยาวอยู่นะครับนักเรียนจะสังเกตทุกครั้งได้เลยใช่ไหมครับว่าด้านกว้างมันจะมีค่าน้อยกว่าด้านยาวเสมอนะครับ คุณครูก็ขึ้นกระดาษไอโซเมตริกมาให้แล้วเป็นจุดๆนะครับแล้วก็สร้างความกว้างเลยสีส้มนะครับ สีส้มเขาบอกให้สร้างสามหน่วยคุณครูก็สร้างไปเลยนะครับสามหน่วยเรียบร้อยต่อไปสร้างความยาวครับ สี่หน่วยนะครับเป็นเส้นสีฟ้านะครับ เมื่อสร้างเสร็จปุ๊บเราก็มาสร้างความสูงกันสองหน่วยนะครับ เป็นเส้นสีเขียวนี่คือบ่งบอกความสูงครับผม พอสร้างเส้นสีเขียวความสูงเสร็จปุ๊บสามเส้นแล้วเนาะตรงกลางจุดปลายสีฟ้าแล้วก็จุดปลายสีส้มเป็นเส้นสีเขียวใช่ไหมครับแนวตั้งนะครับนักเรียนเชื่อมจุดสีส้มนะครับ ต่อไปจุดสีเขียวทั้งสอง สองเส้นนะครับ ให้มันขนานกับสีส้มด้านล่างนะครับแล้วก็สร้างเส้นสีฟ้านะครับความยาวสี่หน่วยเนี่ยให้มันขนานกับด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สร้างเส้นสีส้มให้ขนานกับเส้นสีส้มด้านบนนะครับให้มันขนานกันแล้วก็ปิดครับด้วยเส้นสีฟ้าที่ขนานกันกับเส้นสีฟ้าทั้งสองเส้นนะครับ ก็จะได้นะครับรูปทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากที่โจทย์กำหนดมานะครับผมประมาณนี้เนาะ ใครที่ยังงงๆกับคุณครูอยู่นะครับ คุณครูให้เส้นสีส้มเป็นความกว้างแล้วก็สีฟ้าเป็นความยาวนะครับแล้วก็ความสูงเป็นเส้นสีเขียวนั่นเองนะครับ กระดาษไอโซเมตริกตรงนี้นะครับมันจะทำให้นะครับนักเรียนสร้างรูปสามมิติบนกระดาษ แบนๆได้ให้มันดูเป็นแบบเหมือนกล่องมากที่สุดนะครับ ข้อสุดท้ายครับผมของวันนี้นะครับ ขึ้นกระดาษไอโซเมตริกมาเลยนะครับเขาบอกว่า เขาอยากได้ความกว้างสองหน่วยนะครับความยาวนะครับความยาวสีฟ้าสี่หน่วยแล้วก็สูงห้าหน่วยข้อนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ สร้างกว้างก่อนนะครับ สีส้มทะแยงขึ้นนะครับแล้วก็ ความยาวสี่หน่วยนะครับทะแยงลงนะครับ ให้มันมาประชิดประกบกันนะครับแล้วก็สร้างความสูงสามเส้นนะครับตรงจุดตรงกลางนะครับ ห้าหน่วยนักเรียนก็ลากเส้นตรงขึ้นไปห้าหน่วยนะครับแล้วก็ซ้ายกับขวาด้วยให้มันได้ห้าหน่วยเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเชื่อมความสูงด้วยเส้นสีส้มกับสีฟ้าครับผม เชื่อมความสูงเส้นสีเขียวด้วยเส้นสีส้มกับสีฟ้าก็คือความกว้างความยาวนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปิดมันให้มันดูเป็นสามมิติมากที่สุดนะครับผมอันนี้ก็จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมที่มีความกว้างสองหน่วยยาวสี่หน่วยแล้วก็สูงห้าหน่วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากนะครับนักเรียนก็ไปฝึกทำกันได้นะครับผมคุณครูก็จะ มีนะครับแบบฝึกหัดมากับให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับโดยใช้จุดไอโซเมตริกตรงนี้นะครับในการสร้างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยตนเองนะครับก็ใครที่อยากสร้างให้สวยๆก็ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะครับผมก็มีข้อแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอ๋อขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับความสูงความสูงเส้นสีเขียวต้องเป็นแนวตั้งนะครับผม ส่วน ความกว้างความยาวแล้วแต่นักเรียนเลยว่าจะให้มันเป็นทะแยงขึ้นหรือทะแยงลงนะครับผมได้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ